สบายดีสวัสดีทานบูุ่มวันนี้มาเจอกับลิงสาวลาวเนาะลิงสาวลาวก็หาให้ไปซ้อมบานเนาะวันนี้ลิงสาว,าวลาว,าวดีใจนอมีคุณแม่เพิ่นฝากเครื่องมาให้ลิงกินนอลิงดีใจลิงกะบ่มีคลิปยังจะไม่เห็นแต่ว่าลิงจะมารีวิวสุพี่น้องฟังเนาะเพราะว่าส่วนนี้กับกายจะหอนปีใหม่เวียดนามเนาะลิงก็เลยอ่าให้คุณแม่ฝากมาเนาะเพราะว่าปีใหม่ของเวียดนามเขาเจ่ากะจะมีการแบบว่า แต่จะไหนคองกระอาจจะขึ้นราคาแน่เด็กน้อยแล้วบัน,นลิลิงก์ก็จะได้ไก่จะพาคุ้งเหี้ยน,น,นเนาะพี่น้องเนาะพอปีใหม่เหียนเออปีใหม่จ้าต้องมีการพาคุ้งเหี้ยนเอ่อเป็นเวลาสองอาทิตย์นะพี่น้องเนาะเริ่มทิหนาแมนนี่ยังเหียนอยู่ยังไปโรงพยาบาลตามเคยเนาะพี่น้องเนาะแล้วอ่าจิตนาไปเด็กกับอีทิตทื่อแล้วก็ทิตต่อไปสองจิตแมนลิงก์พักเต็มเต็มเลยเนาะบัลน,นี้ก็จะมีมือที่ว่าเขาจะปิดปิดตลาดไป มือนั้นมือนึงเนาะมือวันที่หนึ่งมือวันที่หนึ่งคงปีใหม่เวียดนามเขาจะจะปิ๊ดมดเลยเนาะสนั่นอ่าของกินของอยาเขาจะบ่มีใครขาย,ขายจะบ่มียังขายเลยในมือนั้นเนาะเขาจะหยุดเนาะสนั่นลิงก็เลยให้คุณแม่ฝากอ่าของมาเนาะคุณแม่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือเป็นคุณแม่ของลิงเองเนาะแต่ว่าลิงก็อยากเอามาให้พี่นอ้องเวิรงวาแม่ลิงฝากยังมาให้กินแน่เนาะแล้วก็คือสิ่งที่ว่า ลิงแบบตรงกินตลอดคือแมนน้ำปูน้ำเออน้ำปูน้ำปลาแล้วก็ปลาแดกแล้วกับกะปิเป็นคะนอเนาะหวกนี่ลิงจะกินเป็นคือว่าละลิงจะกินของไทยตลอดเนาะเพราะว่าเขาเคยกินเขาจะปรุงแบบของไทยปรุงจะเสพเพระเนว่าข้องเด็ดเระเสพเนาะแต่ว่าลิงเคยกินของไทยมาตลอดปรุงอาหารมาแสงนะพี่น้องแต่ว่าลิงก็เลยอยากเอามาพี่น้องมาดีวิวให้พี่น้องเมึงก็เลยเยามาให้พี่น้องเมืองเนาะภาษาลิงก็แบบเป็นคือคือผากคากเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลยทีมียังไงเนาะก็จะมีนิ้วไข้แล้วเรียบร้อยเนาะโอ้ฟางมันเกิดแบบไงเอ้านักขนาดพี่น้องเอ้ยลิ้วกันสีไลท์สตรีมเนาะแบบนี้มากมันจะจังไหนพี่น้องเลยอันนี้ก็จะมีเป็นเจลโบงเนาะพี่น้องเนาะเจลโบงเจลโบงของบ้านเทาเองเนาะอุจเจลโบงใช่ปะซื้อน้าเจาะข้าเจาะกายเนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะคงบอกไงเลยหาที่พันกี่พี่น้อง ลอยแปดสิบบาทพี่น้องลอยแปดสิบาทเนาะงลอยแปดสิบาทเท่านั้นเนาะงทงหนึ่งนาะพี่น้องเนาะทงลอยแปดสิบบาทเนาะลิงก์ะขึ้นเมลิงเห็ดกระแสบเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่าพี่น้องภัยสนใจสั่งไหนดื้อคันนี้โอกาสเนาะลิงกะอยากเค็ดยคลายเนาะพี่น้องน้อเพราะเลเป็นอาชีพใชรือเปล่าขึ้นเมลิงเห็ดแสบแห้งลิงก์จนมูสั่งเนี่ยมูสั่งเนี่นี่พี่น้องมูสั่งซื้อน้ำนี่นี่พี่น้องแสบแห้งนาะตัวนี้เนาะ ทานแต่แน่นอกก็คือเม็นเจียวบองพี่น้องแต่เป็นแดงคือเม็นเจวปลาแดกเองอันนี้เจลปลาแดกเมยดิด้งเฮดเองเนาะเป็นเอาเฮดมาให้เนาะเพราะว่าอยู่นิดิ้งกับโมได้คอยกินอ่าเจวปลาแดกเนาะเฮดดิ้งกับโมคอยมีเวลาละกะันั้นตอนกะารายยางเนาะจริงที่ขาดูเลยก็คือเม็นคนล่าเอาฮ่าเนี่ยพี่น้องลาบอีสองอีสานทุกคนคนเล่าคนอีสานโมคืออีวัชกินยันงแบบว่าขาดปลาแดกปลาแดกเนาะทุกเครื่องต้องมีปลาแดกเนาะส่วนร้ายเนาะหลาย,นายคน บอกประศรีษาแอนแอสเจี๊ยวต่อไปก็คือแมนอ่าผักเทียมดงพี่น้องเอามาเห็ดยำกินเนาะพี่น้องเนอยนี้มากินยำขนาด้วยพี่น้องอ่าเป็นกระเทียมดงเนาะกับเป็นนีหองของไทยเนาะอันนี้เนาะแบบว่ามากินมากกินน้ำยำกินนาะพี่น้องใส่ยำเนาะมันจะแซ่บแหงเนาะกระเทียมดงเนาะเดี๋ยวก็มีตัวนี้นะพี่น้องมีปองหน่อยปองใหญ่เนาะเพิ่นซื้อมาให้ายหลายคณะพี่น้องคุณเมย์เป็นฝากมาหลายหลาย ันสองปุ๊กใหญ่สนัดดิ้งจะกินโมเมดเนาะดินงก็จะขายเนาะจะโพสขายในกลุ่มของคนลาวเฮาเพราะว่าอยู่ในกลุ่มโพสของคนลาวเฮาหลายแห่งพี่น้องเนาะบอกว่าเป็นขหนอน้ำปูน้ำปลาเนาะเพราะว่าส่วนรายคนลาวเขาจะกินของไทยน้ำใสทุกอย่างเนาะในการขันปุ๋งน้ำปูน้ำปลาข้าขหนอ,นอรประดอกประแดกเนาะบมกุดยากษเนาะกระปอกกระปี เมนขายอยู่ในโพสลาเพราเขาจะเอามาฝากมาตะทางลาเนามาขายเนาะยูเวียตก็มีกันเนาะแต่ว่ามันสิเป็นรสชาติแบบตางเนาะพวกนั้นเนาะแต่ว่าเวลากาปีที่ว่าเามากินมันจะต่างเนาะอันนี้ดิ้งรีวิวผัวงานทักเท็มดองเนาะคือแมนกับของไทยเนาะมายูเวียดกันยังไงกินของไทยอีกเด้อพี่น้องต่อไปก็คือแมนกาปีเนาะมีกาปีตาเรือใบนอริมากินสุดๆเลยนะริจะบริใครออกมา กะปิตาเดือใบนอนนี่มักกินคนเรามักกินที่สุดเลยกะปิตาเดือใบขั้นไปเห็นไปเบึงอยู่แถวผักอา่าผักกางแล้วก็ทางสัว์น,นาขีดถึงเมื่อผักกางเนาะจะเอ่อบ่ค่อยกินกะปิยี่ห้อน,นี่จะกินยี่ห้อตางเนาะแต่ว่าท่าทางผักต้เฮาจะมากินยี่ห้อน,นี้เด้อพี่น้องเด้อตาเดือใบเนาะทางปาก์ซี่มาั่นซะต่อไปก็คือเมนกับปลาแดกเนาะหลายคนก็จะเห็นเราปลาแดกของอีหยังเนาะก็คือเมนของไทยเพราะว่าอีแม่เราวัาวางในการอ่า กันอ๋อเฮดดิ้งเนาะฉะนั้นก็เลยต้องซื้อของไทยมากินเนาะของเราปรุงเองแสบแหงด้วกันเนาะแต่ว่าอันนี้อีเมลเราบาบางก็ได้บ้าฝากคนนี้มาเนาะมันสบายดีเนาะพี่น้องเ้าไม่ได้ท้องเคยกินธรรบ่ายพราะว่าลิ่งก็มาเคตําวตสมกินเนาะแล้วก็ฝากมาให้ซ้ำตุ๊กพี่น้องเลยถึงว่าดีใจเฮงเนาะฝากมาเนาะต่อไปก็คือเมนเซ็นฟื้อพี่น้องเซ็นฟื้อเนาะ เนาะโอ้โทอหทงแกใหญ่นี่เส้นเฟืองห้องนี้หอยเนาะก็คือเมนของไทยเนาะปกติเส้นเฟืองอันนี้เนาะลิงจะกินก็ต่อเมื่อที่ว่าอ่าเออกินผ่อนบหมูลิงเนะาะพันอยากกินกว๋วยเตี๋ยวเลือเพราะว่าพันสือพ้งก๋วยเตี๋ยวเลือมาแล้วแต่บ้านวันนี้มันโมมิเส้นก็เลยว่าหายเมนลิงฝากมาเนาะก็เลยว่าอ่าพันก็ฝากก๋วยเตี๋ยวเส้นเส้นเฟืองนี่มาหายเนาะเป็นของไทยเนาะฝากมาสองทงเนาะ สองทองเลยกันเนาะพี่น้องเนาะดีใจสุดๆเลยเนาะเสร็จกินพอได้เวลาสองอาทิตย์นี้เนาะหดาคนเนะนแบบเนแบบเป็นยังคือมองมาหายเบิ่งเนาะลิงหายพี่น้อง,นะองฮูวาเนาะลิงมาอยู่เวียดนาม้วยซี้ลิงกันยังได้สวมใส่ของไทยเนาะเพราะว่าคือเฮาเม็นเคยใส่ของไทยแบบเพื่อนเนาะแบบบดคนประเทศลานะวเนาะใส่ของไทยมาไลน์เนาะขายนะ คนไปตลาดจะเห็นดอกไม้เคยมาประเทศเรล้าเดยกะนี่คือเฟือเรลใาตายเองเนาะพี่นอ้นององนีีสีนี้นะ้ำเ้นเฟือของคนเหลา้าเห็ดด้วยปีมือของคนลาาเองเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้จะบ,บ่มียีหอจำกาเจ็งสีเนาะนี่จะจะเป็นแบบเจ็ดสีแดดแบบธรรมศาสตร์ดยเห็ดของคนาลาาเห็ดเองใส่บแพงพี่นอ้องเส่บแพงเลยเส้นเฟือตัวนี้เนาะเ้นเฟือตัวนี้ป้าไปหึงกระได้พี่นอ้องว่าแต่เขาตากแข็งโบโอ,อกเงาหกงั้งเลยพี่นอ้อง เส้นฟอ้์ของคนลาวเนาะต่วนีมันจะเป็นเส้นเหนียวหยาบเนาะเหนียวหยาบแต่ว่าให้ยุมแห้งกับบนุ่มคือของไทยจะออกนุ่มๆหลวมันจะเป็นนุ่มๆเปื่อยเนื้อเหนียวติดกันเนาะแต่ว่าของลาวนี่บอเลยพี่น้องตัวนี้เห็ดขว่เส้นฟอ้์นี่แสบแห้งเนาะขว่เส้นฟอรนนี่แสบเราขว่แบบเจียวน้ำตาลขว่เส้นฟอ้์มันกับไข่คือพัดไทยแต่ว่าจะต่างกันเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเส้นฟอ้์นี่ขว่แสบแห้งพี่น้อเห็ดมีกะทิเห็ดเฟอ้์กินแบบ ของคนลาวเฮา,าะเสพแหงเนาะหลายคนที่ว่ามาประเทศลาวเนาะทิว่าซีมเฟอือเนาะพี่น้องเนาะเป็นเดททิว่าได้ไปซื้อเฟือเห็นไปกินเฟือมาสั่นซ่าอันพี่น้องจะหูนาะว่าเส้นเฟอือมันจะแตกต่างกันเนาะกระเฟอือคือกันนี่กระมีไทยเป็นกระเอิ่นเส้นเฟอือคือกนนารนอนไทยเป็นเอิ่นวาพี่ซังเนี่ยขลิตอีงยังเนี่ยซีสเกตดูซีสเกตนี่กระ,ะเส้นเฟืออ่ะก็เขียนใจบาเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวกับเส้นเฟอส์กับขายข่ยกันเถอะพี่น้องคือของหลามันกันแต่ละประเทศกับแบบออกบาบ้านให้บานมันเนาะคือเฟอส์ของไทยกับออกลักษณะแบบต่างน้องคองเรามากกับต่างสุ่ตาแต่ละประเทศมันก็แตกต่างกันเนาะไายตายคนอาจจะไปลิงก็มาเฮ็ดอีสังแบบเป็นสีเนาะคือว่าเอามาให้พี่น้องเมืองเนาะลิงอยากให้พี่น้องหัวว่าอ๋อมาอยู่นี่คือลิงแบบอะไรมาอยู่นี่ก็ยังกินของไทยแล้วก็อยากให้พี่น้องหัวว่า นิ่งมากินเส้นฟือชีสุดเลยนอนิงมากินเฟื้อันี้เนาะพี่น้องเนาะมูเปิ้อยากกินก็เตี้ยวเรือเพิ่นคึดหอนเพราะว่าตอนเพิ่นเมื่อกลับไปวุบกบุนกับบไดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าสื่อโพ้งมันมาว่าคิดหอนแต่ยูเบียสเป็นเห็นยังเน่ในนั้นในนี้เนาะเบิงในคลิปในคลิปผกันเลยยาก็เลยว่าสื่อฝากมากันคือยู่ล่าสบายพี่น้องไปกินอยู่หานเขาเพราะว่าหานคนไทยจิวายู่ล่า่ะก็บบุอึ้นคือกันพี่น้องคือ อยู่แฟนสิท์มอน้องเคยลิงไปเมืองคลิปกับเก่าผ่านมาลิงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่หานะเนาะกระเซ็บเนาะพี่น้องนอนแล้วก็นร้ายราคาก็โอเคเนาะคือเฟ้อลาบกับเฟ้อไทยก็จะแตกต่างกันคือลิงดีวิวเนาะคือคลิปก่อนคือเฟ้อลาบกับถั่วซำแบบเกือบละลอยบาทเนาะคือของไทยมีแต่สี่ห้าสิบบาทแต่ว่าปริมาณมันก็แตกต่างกันในพี่น้องคือคือเฟ้อเหนือเนาะคือเฟ้อลาวมันก็เป็นเฟ้อเหนืออมีดุกซีนเครื่องเคียงของปุุงกับซำชีพปุุงเนาะคือลิงเคยดีวิวอ่ะทันซ่า พักมีซีโซ่เหมนจงน้ำเจียวให้จั่กินกับเนาะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเลือดราคา40บาท50บาทกระเดกตาก่าง,งกันของปรุงก็มีแต่แตเ,ตนเนาน้ำตาลเนาะแล้วก็พริกพุงแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นน้อยน้อยเดียวเนาะแต่ว่าคือเฟอร์รามจากซอสจากซีอิ๊วจะมีอีแยงจะผึะ้งนะมุกอะราคามันก็เลยแตกต่างกันเนาะฉะนั้นก็เลยว่าคิดหอนวิจาเฟอร์เนาะก็กินตลอดแล้ว สนันมูเพิ่นก็คืนผอดก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะสนันเพิ่นก็ซื้อพงมากากขังแหลกสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือกินเองเนาะพี่น้องนะทักติส่มตัวต่อไปว่ายิ่งจะเฮ็ดกินมือไรกับมูเนาะก็น่าอาจะเป็นประมาณเอ่อพูดแหละทิศภาคแหละตอนนี้ก็ยังไปห้หมอเหมือนเดิมเนาะยังเหี้ยนอยู่นะพี่น้องเนาะนานตอนนี้ยังก่ะทันได้เฮ็ดเนาะคลิปนี้ลิงก์ก็มาทักทายสบายดีเมอร์ตุกหูตุกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ลิงซาลาวก็จะเสียดคลิปอีสังพี่น้องเอ,อ้ยอยากเ่าคลิปอยา่าทายกันเนาะแต่ว่าก็ขาดหลายอย่างเฮียนหำเนาะหลายคนก็นอาจจะพอดื้มกันกันยังหางแพงกันคือเก่าลิงซาลาวคนนี้ก็คิดหอดคิดถึงเอฟซีเมอร์ทุกผู้ทุกคนไม่พี่น้องเอ้ยบพว่าอยู่ไซเดนได้เนาะก็ยังคิดหอดเนาะคือโรคระบาดเขื่นมือทุกมือเนาะพี่น้องเนาะคืออยู่เวียดนามก็คือเขาได้ยินกันแบวๆนั่นแหละว่า กเลืเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากเนาะกำลังติดใหมไมในส่วนปีใหมนะ่เนาะจะกิปเป็นจังไรการดินปีใหม่ครั้งนี้ของบาาอ้านเพิ่นจะคือขึ้นจะังไรเขาก็จะโบหูเนาะแต่ว่าเขาจากเลือปิดเมืองปิดยังเนะาะภัยที่ว่าอยู่แข่งที่ว่าบนติดเสือวัชระก็เข้ากับอกหายออกมาเนาะเขาก็หายกลักตูถึงวันสิปีใหม่พยายามมาจังไรก็ยังเนาะเขาก็กานะากหายผาก็เป็นเรื่องที่ว่าอยากสดเสาวนิดนึงพี่น้องเนานะคือ อ่าสันซาบอดิการมาเนาะปีใหม่ปีเมียจ้างนางทั้งที่นาะพี่น้องเนาะก,ก็คือปีใหม่เลาห้องหลนั่นแหละก็นจนบอดิจัดว่าสันซาโอเคเจอกันคลิปหน,น้าเนาะงคนนี้ดิ้งซาลาโคตูราเป็กวอนเจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้เป็นกำล,ลังใจดิ้งซาวลาวเนาะคลิปนี้ก็มาทักทายสบายดีมาสู้ให้พี่น้องบึงบ่าดิ้งใดคงควรจากเมในส่วงปีใหม่เนาะให้องเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคนดาราตีฮาร์ดซุ่มนะคัแฟังพี่น้อง